สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมวันอีกเช่นเคยกับอยากให้ลอง อยากให้ลองวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอเกมแนว Rhythm อีกหนึ่งเกมที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมันในระดับหนึ่งเลย นั่นคือเกม Muse Dash นั่นเอง จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ Muse Dash นะครับ ผมจะเป็นเกมแนว Rhythm ตามจังหวะเพลงที่มีภาพสไตล์เกมเป็นแนวอนิเมะนะครับ ถูกสร้างโดย Pero Pero Games และวางจำหน่ายโดย Hasu Hasu และ เอ็กซ์ ดี Network ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โดยที่เริ่มแรกของเกมนี้นะครับ มันจะถูกวางจำหน่ายให้เพียงแค่ iOS และ Android และต่อมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวเกมก็ได้วางจำหน่ายให้กับ Nintendo Switch พี ซี และ Mac โอ เอส นั่นเอง สำหรับเกมนี้แล้วผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นโชคชะตาในการพบเจอมันเลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่ครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสมันก็คือในช่วงมัธยมต้นนั่นเอง แม่งหนีช่วงนี้ไม่ได้หรอก เหตุการณ์นี้นะฮะจะอยู่ในช่วงระหว่างกีฬาสี แน่นอนครับพวกผมก็โดดสีแล้วไม่รู้จะทำอะไร ไอโลก็เลยแนะนำเกมนี้มาให้พวกเราได้สัมผัสนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้สัมผัสมันก็ค่อนข้างที่จะติดงอมแงมเลย ด้วยสไตล์ของงานภาพหรือแม้กระทั่ง gameplay ของเกมนี้ และด้วยความที่ผมติดงอมแงมนี่เอง ผมจึงขอไอโลเล่นมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ในช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ดีมากนัก และสิ่งสำคัญเลยก็คือผมไม่มีตัวเกมนี้ด้วย แต่พอผ่านพ้นไปผมก็ไม่ได้แตะเกมนี้อีกเลย จนมารู้ตัวอีกทีว่าเกมที่มันขึ้นมาขายบน พี ซี แล้ว ผมก็เลยทำการจับจอง และก็เล่นมันจนมาถึง ตอนนี้เลยนะครับ โอเคมาถึงหัวข้อนี้แล้วนี่ก็จะเป็นหัวข้อที่ผมจะมาป้ายยานะครับ ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรพลาดเกมนี้กัน หนึ่งเลยนะครับ gameplay ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายมากๆนะครับ ก็คล้ายๆกับเกมอื่นเลย แต่จะเปลี่ยนจากโน้ตปกติให้เป็น monster ให้เราไปฟันแทนนะครับ แล้วก็จะมีให้เราหลบพวกสิ่งกีดขวางบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ แต่ความยากของเกมนี้จะไปคล้ายๆกับโอสุนะครับ ที่ตัวเกมจะเข้าใจง่าย แต่จะจะให้เล่นอย่างเซียนก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายชิวๆผมว่าเกมนี้ก็คงเหมาะอยู่ดีนะฮะ สองเลยนะครับคืองานภาพของตัวเกมที่จะเป็นสไตล์อนิเมะน่ารักน่ารักและมี character ให้เลือกเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องรินบูโรโอร่าหรือมาริจานะครับหรือจะเป็นตัวละครที่มา collab กันอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโยเมะจากเกม Groove Coaster เนโกะจาก Cytus ทู หรือแม้กระทั่งจะเป็นเรมุมาริสะจากโทโฮอามิยะและก็มิคุแล้วก็ blah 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 ก็คือตัวละครให้คุณได้เลือกเล่นมันก็เยอะจริงๆนะฮะ เกมนี้มีการ collab กันเยอะมากๆนะครับ ตามที่เคยพูดไปในหัวข้อที่แล้ว ไม่ว่าจะโทโฮ Visual Singer อย่างมิคุหรือแม้กระทั่งเกมต่างๆ ไม่ว่าจะ Groove Coaster Cytus สอง หรือแม้กระทั่ง Arknights และก็อันล่าสุดนะก็คือ Blue Archive นั่นเอง ซึ่งการ collab นี้ก็ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวละครเท่านั้น แต่พวกมันก็ตามมาด้วยเพลงของแต่ละเกมนะครับ อย่างโทโฮก็ Bad Apple ส่วน Blue Archive ก็จะนำเพลงอย่าง Unwelcome School เข้ามานั่นเองนะฮะ ใช่ครับ ราคาของตัวเกมนี้มันค่อนข้างที่จะถูกมากเพียงแค่ แปดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ช่วงลดราคามันจะอยู่ราวๆประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทแค่นั้นเอง ผมว่าราคานี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มกับตัวเกมมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีของผมที่เห็นนะครับ และก็อยากไปอยากให้ทุกคนได้มาลองซื้อเล่นกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกมนี้จะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็ค่อนข้างที่จะร้ายแรงเลยทีเดียว นั่นก็คือ เรื่องราคา หลายคนก็คงงงนะครับว่าทำไมราคามันถึงเป็นปัญหา ในเมื่อที่ตะกี้ผมก็เพิ่งพูดไปเองว่าราคามันถูกใช่ไหมครับ ใช่ครับ ราคาเกมมันถูกมาก แต่ ดี แอล ซี ของเกมนี้มันแพงหูฉี่เลย ที่ผมมาพูดถึง ดี แอล ซี ก็เพราะว่าเหล่าตัวละครที่ผมเคยกล่าวไปข้างต้นนะครับ หรือเพลงจากที่ collab กันนะครับ มันจะล็อกอยู่หลัง ดี แอล ซี หมดเลย จริงๆ หัวข้อนี้จะหมดแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ดี แอล ซี มันซื้อขาดแล้วก็ได้ทุกคอนเทนต์นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงหลายปีที่แล้วนะครับ ตัว ดี แอล ซี จะเป็นการจ่ายแล้วจบเลย ไม่มีการซื้อเพิ่ม ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นคงผมว่ามันก็คงไม่เกิดหัวข้อนี้มาหรอก แต่ในปัจจุบันนี้จะเป็นการซื้อไปทีละแพ็คแพ็คแพ็คไปนะครับ ใครที่เคยซื้อ ดี แอล ซี ในช่วงที่มันยังเป็นจ่ายแล้วจบ ผมก็ยินดีด้วยครับ ส่วนผมกดไม่ทัน และก็น่าจะมีหลายๆคนถามนะครับว่าถ้าไม่มี ดี แอล ซี แล้วตัวเกมนี้จะยังน่าเล่นอยู่อีกไหม ผมรับประกันเลยนะครับว่าเกมนี้ยังคงน่าเล่นอยู่ดี ก็เพราะว่ามันจะมี mod ที่สามารถลงได้ และเพลงจากที่ community มาสร้างแล้วก็เอามาลงให้เล่นกันนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ก็ยังคงน่าซื้อมาเล่นอยู่ดี ถ้าไม่ใช่สายลง mod แล้วก็ผมก็คงพูดได้แค่ว่าคอนเทนต์ของเกมนี้ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะถ้าคุณไม่ซื้อ ดี แอล ซี โอเคก็มาสรุปกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ Muse Dash นั้นเป็นเกมที่ผมแนะนำให้ไปหามาเล่นเป็นอย่างมาก ถึงจะมีปัญหาเรื่องราคา ดี แอล ซี นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ลดความสนุกของเกมนี้ลงไป และเป็นเกมที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับสำหรับอยากให้ลองวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ